ยืนหลับ ยืนหลับ ยืนหลับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาต่อกัน ก่อนจะดูคลิปนะคะ ขอ1ไลค์1แชร์นะคะ แม่ๆ คนละไลค์คนละแชร์นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะจ๊ะ นะคะกด Subscribe นะคะ เวลาเราไลค์ช่องจะได้เตือนเนาะ กินอิ่มแล้วก็ง่วง หนังตาเหลื่อมหย่อนและ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ เด็กน้อยนะคะ <laughs> มาลุ้นกัน จะนอนตอนไหนนี่ หนูง่วงนะ หนูง่วงยัง ถูถูถู ถูถูถู ถูให้แม่แม่หน่อย ง่วงก็นอนลงเลยลูก นอนกับพี่ โอ้ยแม่ตายเป็นอย่าง นอนลงกับพี่ๆเลย จะได้เย็นๆ มีเพื่อนนอนด้วย หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ อุ้ย ตาตีหมอกกอกเลย อุ้ย อุ้ย พี่ๆเขาไปไหน อุ้ย เอา ไปไหนกัน กลับมาก่อน เราเรียกพี่ๆกลับมาก่อนเร็ว หนูจะไปเข้าเต้านะคะ หนูจะไปเพิ่มพลังก่อน เดี๋ยวค่อยนอน ใช่ไหม หนูจะไปเพิ่มพลังก่อน เอา บ่เอาฟังนั่น เอา เดี๋ยวฟังไม่ เอา มีการเลือกฟังอีก ปวด โอ้ย ตาจะหลับละ เอากินกินแม่วะ เฝ้ากิน เฝ้ากิน ได้นอน น่ะ กิน เฝ้าได้นอน กินแล้วนอนพักผ่อนกายา มันสิได้อ้วนได้พี่คือเพิ่นแหน่ เนี่ย ซ้ำนั่น อย่าไปดึงของแม่เล่น อุ๊ย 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 ลูกเขาแม่ สร้างเป็น <laughs> ยังบ่ตาม เพราะว่ายังกินนมบ่ทันอิ่ม บ่เอา จะเอาฟังนั่น หนูไปดึงของแม่ทำไมล่ะลูก กินดีๆอย่าไปดึงของเขา มันเก็บมันออกห่อน ไปไหนจะไปนอนเหรอ ไปประจำที่เลยจ้า ประจำที่เลยจ้า จะนอนกับใครดีระหว่างพี่แตงไทยแตงกวา อ้าว พี่แพนด้าก็เข้ามา ตามพี่แตงไทยไปแล้ว ตอนนี้ พี่แตงไทยหนีแล้ว เอ้ยเนาะ ง่วงแต่ลีลา ลีลาสุดๆ ลีลามาก พี่แพนด้าบอกข้างหน้ามันแห้งแล้ว ขุดลงไปอีกหน่อยมันจะได้เย็นๆมาสั่น มีการจำเรื่องตามองเขาอีกนะ เห็นพี่แพนด้าขุดก็อยากขุดคือพี่ เอ้า ขุด ขุดแล้วก็นอนลง ขุดแล้วก็นอนลงเลย นอนเลย เสร็จพอมากอมนอนสิ หลับลง หลับลง โชว์บรรทาย มาเร็ว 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 พี่กาแฟมาเร็ว พี่กาแฟพาน้องนอนก่อน พี่กาแฟนอนลง พาน้องนอนก่อนเร็ว เร็วๆ พาน้องนอนเร็ว นอนลง นอนลง นอนลงเร็ว นาน เขาขยับหนีมาแล้ว ขยับหนีมาแล้ว ก็จับก็บายได้บ่ ก็จับก็บายเอ้ยก็ไปแล้วบัดนี้ เขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปหาอึ่งแล้วคุณ อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่ ดิเขามาขึ้นแล้ว นอนน่ะนอนน้ำพี ตาเรียก กาแฟ ให้จินจับผมมากาแฟ ให้จินยุ้มผมเลย ถ้าแม่นจับได้กอดได้ก็สิดึงเขาไปหาเจ้าของแล้วเนาะ เพิ่นมือหน่อยมือหน่อย อย่าไปหยุมผมเขา เราไปหยุมผมเขาเฮ็ดหยัง นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือปีกาแฟให้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถือให้เดี๋ยว ให้เอาหน่ะกาแฟ โอ้ยพี่ๆก็ย่างปาดหน้าปาดหลังอยู่ ไปไหนดีวะ ไปไหนดีวะ ไปดีวะ เดินไปอ้อนแม่อีกแล้ว ตาหนูจะหลับแล้วแต่ขายังแข็ง ไม่ยอมอ่อนสักทีขาเนี่ยเมื่อไหร่จะอ่อนจ้า เอ้ยเนาะ ยืนหลับแล้ว ยืนหลับแล้ว มือตกแล้วยืนหลับแล้วแต่ไม่ยอมนอน เอา ลุ้นกัน จะยืนได้ทนแค่ไหน ง่วงก็นอนลงเนาะ ยืนหลับ <laughs> ยืนหลับ ยืนหลับ <laughs> เอา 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 มาจังใด โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย เซแล้ว เซแล้ว โอ้ย เอาตรงนี้แหละ ตีไข่แตกแล้ว โยนไข่ไปแล้ว เออ นี่ มองนี้ละ หนูไม่ไหวแล้ว หลับก่อนนะแม่แม่ เดี๋ยวค่อยตื่นมาเล่นใหม่ เออ เอ แม่เพิ่นใด เออ ตีตูด ตีตูดแน่นอน แม่ไต เคาะตูด เคาะตูด รับ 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 ฝันดีค่ะ หลอดน้อยน่ะ แม่เพิ่นก็สิยืนกวมไว้นะคะ ปกป้องลูกนะคะ ปลอดภัยและ ใบข้าวบอก ไม่มีอะไรมากวนได้แล้ว ไม่มีอะไรมากวนได้แล้ว หนูปลอดภัยแล้ว แม่ยืนกวมไว้แล้ว งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า